พระอัครชายาตุนหรือตุนเฟย พระอัครชายาในพระจักรพรรดิเฉียนหลง พระอัครชายาตุนหรือตุนเฟย พระอัครชายาในพระจักรพรรดิเฉียนหลง ประสูติเมื่อวันที่ 27 มีนาคม ค.ศ. 1746 เป็นธิดาของหวังซือเก๋อ ผู้บัญชาการกองธงขาวหนึ่งในแปดกองธงของราชวงศ์ชิง เข้าวังถวายตัวเมื่อค.ศ. 1764 และได้รับพระยศเป็นพระสนมยงขั้นฉางไจ้ และได้รับเลื่อนพระยศอีกครั้งเป็นพระสนมยงขั้นกุ้ยเหริน และในค.ศ. 1770 ก็ได้รับเลื่อนพระยศเป็นพระชายาตุนหรือตุนผิน และในค.ศ. 1774 ก็ได้รับพระยศเป็นพระอัครชายาตุนหรือตุนเฟย และมีประสูติการองค์หญิงกู้หรุนเหอเซี่ยว ซึ่งเป็นพระธิดาองค์สุดท้ายในพระจักรพรรดิเฉียนหลง พระจักรพรรดิก็โปรดปรานพระธิดาองค์นี้เป็นอย่างมาก ในค.ศ. 1778 พระนางทำร้ายร่างกายนางกำนัลส่วนพระองค์ในตำหนักจนเสียชีวิต ซึ่งการทำร้ายผู้อื่นจนเสียชีวิตถือเป็นความผิดร้ายแรง และโทษของพระนางก็ร้ายแรงมาก แต่พระนางเป็นพระมารดาขององค์หญิงกู้หรุนเหอเซี่ยว พระจักรพรรดิจึงลดพระยศของพระนางจากตำแหน่งเฟยลงมาเป็นตำแหน่งผิน และต้องรับผิดชอบต่อครอบครัวของนางกำนัลที่เสียชีวิต 2 ปีถัดมาก็คือค.ศ. 1780 พระนางก็ได้รับพระยศเฟยดังเดิม พระนางสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 6 มีนาคม ค.ศ. 1806 รวมพระชนมายุได้ 59 พรรษา